ท่านพุทธบริษัททั้งหลายบัตนี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานได้กรรมฐานแล้วต่อไปก็โปรดฟังเรื่องราวของท่านบุเา่าเมื่อเคลื่นที่แล้วมามีข้อความสำคัญอยู่ตอนหนึ่งที่บรรดาท่านพุทธบริษัทควรจะฟังยำ้ำแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติ เพื่อเด่งกล่าวว่าในขณะที่แท่งขึ้นไปเฝ้าองค์สมเด็จพระทรสวัสดิโสิภาคในขณะนั้นรายกฏว่าองค์สมเด็จพระพิตรมานทรงตรัสคำว่าขึ้นไปเฝ้านี่เขามันดาท่านนั้นหลายได้โปรดทราบท่านที่ทรงอภิญญาเล็กก็ดีทรงอภิญญาใหญ่ก็ดีคำว่าอภิญญาเล็กก็ได้กกบมโนมยิทธิ สำหรับวิญญายก็คือวิญญาที่บำเพ็ญมาจากกสินสิบอย่างนี้เรื่องการเฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นของธรรมดาของท่านพวกนั้นแต่ว่าท่านนั้นหลายสงสัยคิดว่าจะเป็นไปได้หรือก็ขอได้โปรดให้ปฏิบัติตามท่านทำให้ได้เยี่ยงท่านจะเป็นของไม่แปลก เป็นอันวา่าเมื่อข่านท่านไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วองค์สมเด็จพระบทีแก้วมีพระพุทธดีกาตัดว่าถ้าเธอปรารถนาความเป็นประโสดาบันเธอยุมปฏิบัติแบบนี้ขึ้นหนึ่งก่อนฉันอาหารให้พิจารณาเป็นอาหารเรีบริกูรสัญญา ทางนี้ไม่ได้หมายความว่าจะพาะพระอย่างเดียวครว่าก็ทําได้เรียนกันมาแล้วสองให้เจริญนสุปสสัญญาให้มากเพื่อตัดราคะสามละอัสมิมะนะคือการถือตัวถือตนและตัดสกายะทิฐิเป็นตน้นด้วยอำนาจของวิปัสสนาญาณเพื่อความเป็นประสงดาบันของเธอ นี่เป็นอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะเป็นพิสุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกาถ้ามีความปรารถนาอย่างนี้แล้วก็โปรดปฏิบททัติเช่นนั้นเพื่อความเป็นประสดาบ,บันของท่านเมื่เคืนีิว่ามาแล้วอย่างนี้มาขอซ้ำอีกหน่อยหนึ่งเพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนใจ ว่าความแต่ว่าความจริงความเป็นเบญสลดาบ,บน,นี้สําหรับพผู้ที่เคยปฏิบัติในด้านสาวกภูมิตลอดเวลามาเป็นของไม่ยากแต่นี้ท่านพ้นนี้ท่านบำเพ็ญบารมีมาในด้านอพุทธภูมิคือปรารถนาเป็นผู้ด้เจ้าทำอะไรทุกอย่างมันก็ยากไปหมดสําหรับต่อตอนนี้ไปก็ขอ,ขอต่อเมื่อวานนี้ ท่านบันทึกไว้ว่า19กรกฎาคม2506เวลาเที่ยงเศษเจริญสมณธรรมจำเวลาของท่านนะดูดูมันว่าเวลาของท่านนี่มันไม่ว่างถ้าว่างจากแขกว่างจากงานท่านก็ทำทันทีถ้าเวลามีแขกอยู่ก็พิจรารณาอริยสัจอยู่เสมอว่าคนทั้งหลายเหล่านี่มีทุกข์หรือเปล่า เวลาทำงานก็ตั้งใจได้จริงเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวเป็นการทรงสติสัมปชัญญะทรงอารมณ์เป็นสมาธิเวลาทำงานเห็นงานทุกชิ้นเป็นวิปัสสนาญาณว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้วไม่ช้ามันก็พังนี่ท่านใช้เวลาของท่านทุกเวลาเป็นสมถะและวิปัสสนาไปหมด คนที่จะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตเขาทำกันแบบนี้ไม่ใช่สัก่ว่ธรรมไม่ใช่สัก่ว่าฟังคุยกันต่อไปท่านบอกว่าเวลาเที่ยงเศษเจริญสมณธรรมหลังอาหารเทนตอนนี้จิตสบายมากและใช้คำภาวนาวา่าขีนาสวาอนิยตา อารมณ์สบายแล้วท่านก็เจริญต่อไปต่อไปจนทั้งจิตมีความสบายถึงที่สุดมีอารมณ์ว่างจากกิเลสทุกประการมีอารมณ์ผ่องใส่ใจเป็นสุขสุขในที่นี้เราจะพิจารณากันไม่ได้ว่าอะไรมันสุขแค่ไหนเป็นสุขที่เราไม่เคยพบไม่เคยเห็นเป็นสุขที่ไม่อยากจะถอนตัว มันที่ของท่านมันยอดเหลือเกินแล้วท่านก็จะเริญต่อไปจนใจสบายต่อไปถึงกับพบองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสดาอีกคือว่าท่าน,นี่ปรรถนาผู้ธภูมินี่เขาที่ไม่ทิ้งพระพุทธเจ้าหรือว่าท่าน,นีิปรารถนาสาวก,กภูมิเหมือนกันถ้าตามจิตถึงขนาดนี้แล้วเขาไม่ทิ้งพระพุทธเจ้า กาะพระพุทธเจ้ากันแจมือเกาะชายสังกติพบแล้วจึงทูลถามว่าคาถานี้สำหรับวิปัสสนาใช่ไหมแ้าเมื่อได้แล้วก็มีต่ออีกไหมค้าขีมนาสวานิยตาก็แสดงในความเป็นขีนาศาพระขีนาสบก็คือพระอรหันต ท่านก็จึงได้ถามองค์สมเด็จพระสงฆ์ท่านว่าอันนี้เป็นคาถาวิปัสนาญาณใช่ไหมท่านก็ตอบว่าใช่แล้วก็ท่านก็นกนกนถามต่อไปว่าเมื่อได้ดีแล้วเต็มที่แล้วมีอะไรต่ออีกสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสว่ามีเมื่อจิตเป็นสุขดีแล้วก็ใช้คำภาวนาว่านิพพานนิพพานาสุขขังย่ำให้ดีนะ เมื่อจิตเป็นสุขมีอารมณ์รักพนิพานว่างจากกิเลสก็พิจารณาว่านิพพานาสุขขังถ้าว่าอย่างนั้นที่ผมมาเล่าให้ท่านฟังนี้ผมไม่ได้บังคับให้ท่านปฏิบัติตามนี้นะเป็นเพียงว่าให้รู้ปฏิบัติทาของพระองค์หนึง่งซึ่งในสมัยปัจจุบันแออนาคใกล้ปัจจุบันนี้เท่านั้นไม่ใช่สมัยพระพุทธเจ้าก็สามารถทำอะไรได้อย่างนั้นเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเวลานี้พระพุทธเจ้านิพานแล้วเราไม่มีโอกาสเพราะว่าทำพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกกันนาจึงอยู่สมบูรณ์ถ้าเราไม่ขี้เกียจสัอย่างเราก็ทําได้หมดเป็นอันว่าเมื่อท่านถามองค์สมเด็จพระบรมสุตว่านี่ท่านบอกว่าต่อไปก็ภาวนาว่านิพานสุขขังเมื่อถึงจิตถึงนิพานแล้วตอนนี้สงสัยสิ อย่าลืมว่าด่านได้พิญญานะเมื่อจิตเคลื่อนเข้าไปสู่นิพพานเคือทิสมาในกายเข้าไปถึงนิพพานแล้วให้ทำความรู้สึกว่าจิตนี่สงบมากคำา่่าทำความรู้สึกนีไมเนนเาเฉยๆคือควบคุมกำลังจิตให้ว่างจากสรรพกิเลสท,ทั้งหมดไม่มีอะไรเหลือ เมื่อจิตสงบมากแล้วก็ยกอารมณ์ขึ้นสู่พระนิพพานภาวนาวานิพพานาสุขขังยุ่งไหมจิตขึ้นสู่พระนิพพานคือมีอารมณ์ว่างอารมณ์รักพระนิพพานชื่นใจในพระนิพพานมีอารมณ์สุขมีอารมณ์สงัดมีความเยือกเย็นตอนนี้ให้ใช้อารมณ์ภาวนาวานิพพานาสุขขัง ถ้าเราเป็นสุข,ขาวิปัสสะโกก็เืออารมณ์เป็นสําคัญสําหรับท่านที่ได้วิชาสามอันดับหนักที่ได้มนโนยิธิก็ต้องนําอธิสมานกายขึ้นไปสู่แดนนิพพานเลยตัือว่าท่านที่ได้พิญญาสมาบัติก็นําอธิสมานกายขึ้นไปสู่แดนนิพพานเลยอารมณ์เป็นสุขนิพพานภาวนาวานิพพานสุขรังสําหรับท่านสุข,ขาวิปัสสโกเรีเยกว่าเตวิโชเตวิโชนี่เห็นนิพพาน ก็นิพานภาวนาวน่านิพานสุขขังจิตเป็นสุขแต่ว่าท่านสําหรับท่านสุขวิปัสสโกไม่เห็นจิตเป็นสุขมีรมว่างจากราคะว่างจากโลภะว่างจากโทสะว่างจากโมหะโชขนานั้นให้ใช้คาภาวนาวน่านิพานสุขขังจิตจะได้จับนิพานเป็นอารมณ์นี่เป็นเรื่องของท่านนะ ไม่ใช่เรื่องว่าท่านทังหลายจะต้องทําเรื่องของท่านผู้บันทึกท่านทังหลายจะทํายังไงชอบใจหรือไม่ชอบใจก็เป็นเรื่องของท่านจะมาโทษผมไม่ได้ต่อไปตามบันทึกของท่านพาด้อยว่าปัญญาพละสมาบัติตอนนี้ประเดี๋ยวก็ท่านก็ยุ่งอะไรกันฟังแล้วก็จะยุ่งกันใหญ่ท่านบอกว่าวันนี้วันที่ยี่สิบกรกฎาคมสอง6ห ตรงกับวันแรงสิบสี่ค่ำเดือนแปดเข้าเจริญสมนธรรมตั้งแต่เวลาเก้นาฬิกาตรงวันนี้มีอารมณ์ดีเป็นกรณีพิเศษตั้งแต่เริ่มเริ่มจับอารมณ์ปับ๊บอารมณ์กระสายสว่างซึ่งไม่เคยมีมาในการก่อน,น,นถ้าไมยามทำไปตามลำดับไม่ทำไปตามลำดับนี่ผมจะพูดให้ฟัง ว่าการเจริญพระกรรมาฐานนี่โดยมากเมื่ก่อนที่จะทําจุดปลายเขาไม่จะจับในจุดต้นดูที่ว่าจิตอารมณ์ของเราเน่ยมันไปพล่องอยู่ตรงไหนเพือนดับแรกท่านก็จับอนาปานุสติควบกับพุทธานุสติกรรมาฐานจิตเป็นสุขั้งนี้สุดทิ้งฌานสี่ดทิ้งฌานสี่วิ่งเข้าไปฌานแปดถอยหลังลงมาจับอริยสัจสี จิตสะอาดผ่องใสถอยลงมาทึงอุปจาระสมาธิจับเมตตาพมิหารสี่จิตเข้าถึงนี่สุดท,ทันทีถอยลงมาถึงอุปจาระสมาธิจิตจับอสุปกรรมาฐานจิ่าทาั่งมีความรู้สึกเป็นสุขไม่มีความติดพันในภาพในภาพพดใดๆถอยลงมาทุฏุปจารสมาธิเข้ามรณา,านุสติกกรรมฐาน เมื่อรมม์ถึงที่สุดถอยลงม,มาถึงอุปจารสมาธิจับบารมีสิบประการแล้วถอยลงม,มาจับอาหะเรปิกูลสัญญาแล้วถอยลงม,มาตัดเออดสมิมานะความถือตัวถอือตนแล้วถอยลงม,มาจับสกายทิธิจนกระทั่งเข้าจุดถึงขีณาสวานิยตาไม่วิธีทำก็าทำกันแบบนี้ ไล่ตั้งแต่ต้นดูว่าไอ้ต้นที่เราละมาได้แล้วนะ่ะมันยังเกาะจิตติดไหมแต่ต้องใช้เวลามากแต่ละข้อถึงสองนาทีใช้ไม่ได้จับอารมณ์ข้อจุดไหนจิตเป็นโปร่งสบายไปหมดไม่มีรมเกาะอันนั้นใช้ได้หรือว่าเป็นฌานเต็มระดับทันทีใช้ได้แล้วจึงจะจับตัวปลาย ถ้าตัวต้นยังไม่คล่องยังไม่ผ่องใสเขายังไม่จับตัวปลายต้องไล่เลียงลาดับตามตน,นั้นลงมานันบอกว่าจับตามลาดับมาจนถึงขีนาสวานิยตาอารมณ์ปักแน่นแล้วก็เลยแสวงหานิพานสุขขังต่อไปอารมณ์ปักนั่นก็ไปแชางสูงสุดอารมณ์เป็นสุขจับหานิพานราวนานิพานสุขขังต่อไป ท่านบอกว่าแล้วก็ตรวจดูรมตอนนี้จิตท่านเป็นทิพน่ท่านก็ดูใจของท่านตนเองได้ท่านก็ตรวจดูรมเห็นจิตผ่องใสเหมือนกับแก้วสะอาดแต่ว่ายังมีคลื่นนิดๆหน่อยๆคือมีการไหวตัวกับเพื่อนกับเพื่อมจึงรู้สึกว่าจิตนี่ยังดีไม่พอจึงได้ถอนจากนิพพาน На สุขขัง เอาลมเข้ามาจับขี้นาสวานิยตาใหมา่คราวนี้อารมณ์ปักแน่นมีอมารมณ์จำใสมากแล้วก็หันเข้าไปจับนิพพานสุขขังจิตทรงตัวตอนนี้ท่านบอกว่ามีความรู้สึกว่าเวลานี้จิตเป็นอภิญญาพระสมาบัติ อภิญญาหมายว,าว่ารู้ยิ่งจิตมีรมเสฐเพราะท่านเป็นผู้ได้อภิญญาภละคือผลที่ตนได้มาสมาบัติแปลว่าเข้าถึงแล้วเข้าถึงผลที่ตนฝึกอภิญญามาแล้วควบกับวิปัสนาวิปสัสนาญาณทรงตัวโอ้เล่นแบบนี้สนุกจะตายเล่นดี่นะถอยหน้าถอยหลังเทยหลังเทยหน้าเล่นมาอยู่คนเดียวอารมณ์เป็นสุข ตามบันทึกท่านว่าเราตั้งใจไว้ว่าจะถอนเวลาสิบเอ็ดนาิกาคือเริ่มตั้งแต่เก้านาฬิกาตรงจะถอนเวลาสิบเอ็ดนาิกาตรงเพื่อกินข้าวเถิดแต่ว่าตอนนี้ฉันจะถอนเกือบไม่ออกดึงเท่าไรก็ไม่ออกจิตเป็นปักแน่นมันไม่ยอมคลายสมาธิจิตอารมณ์เป็นสุขก็รู้สึกว่าดีใจมาก เ่ออกําลังใจของเรานี่ดีพอแล้วมีกําลังใหญ่พอยะสู้กับกิเลสได้สามารถจะห้ามหันให้กิเลสทั้งหลายมันสาลายตัวไปได้เพราะอย่างนั้นตามที่ตนปรารถนาไว้แห่งการไม่เกิดอีกท่านพี่เจารนาว่าเอการที่เราจะไม่ต้องเกิดอีกมันใกล้เข้ามาแล้วจําให้ดีนะระยะนี้ท่านมีความรู้สึกตัวท่านว่า การที่จะไม่ต้องเกิดอ,อีกมันใกล้เข้ามาแล้วแต่มันยังไม่ถึงจุดนั้นมันใกล้ๆขณะนั้นเองท่านบอกว่าจิตท่านเป็นทิพย์พบหน้ากิเลสตัณหาไอ้กิเลสตัณหาเนี่ยมันยืดหน้ามาตั้งแต่วันวานนี้ตั้งแต่วันที่ยี่ตั้งแต่วันที่สิบเก้าวันนี้ก็พบมันอีกแต่วันนี้พบชัดมากเพราะจิตมันใสามาก เจ้ากิเลสและตัณหามันสงบนิ่งนอนเฉยนี่สนแสดงว่ากิเลสมันหลบไปนอนซชมไนมไม่ฟูขึ้นมาด้วยอำนาจกำลังของฌานแต่ความจริงกิเลสนอนนี่กิเลสยังไม่หมดถ้าเผลอเมื่มอไรมันโผล่หน้ามาเหมือนนั้นนี่เป็นอันว่าท่านมีความมั่นคงในกำลังฌานมากกว่าวิปัสนาญาณพระพุทธเจ้าจึงไม่ทรงรับรองว่าเป็นพระสดาบัน นี่ต้องระวังให้ดีนะจิตมันสงบงมบันสบายแล้วก็จะเพิ่งไปนึกว่าเราเป็นพระอริยเจ้าให้มันถึงจริงๆซะก่อนใช้วิธีตรวจอารมณ์อยู่เสมอจับหาความผิดจับหาความชั่วในอารมณ์ของจิตของตัวแล้วท่านบอกว่าจริงบอกให้กิเลสมาเลี่ยงไปบอกเองถอยไปไม่ใช่เรื่องก็เองจะมายุ่งกับฉัน ฉันไม่ต้องการนี่ท่านไม่คิดว่าฉันฉนึกว่ากูมึงจงหลีกไปทำไมอย่างนั้นมึงอย่ามายุ่งกับกูกูไม่พึงต้องการมันอีกมึงเป็นเจ้านายบังคับกูทรมานกูมาหลานหลายแสนสงกลับแล้วหลายแสนสงขายกลับแล้วต่อทีนนี้ไปมึงกับกูไม่มีทางแล้วที่จะมาบังคับกูได้เป็นอันว่ากูจะต้องหลีกไปและทำลายมึง ให้พินาศไปเพื่อการเข้าพันิุ์พานของขูนี่ก็ใช่กันอย่างนี้ใช้กันแบบพูดกับศัตรูที่เป็นตัวสำคัญท่านเรือบันทึกต่อไปว่าเราจะเข้าพิญญาสมะสระสมาบัติอย่างนี้ทุกวันแลยทุกคืน จะไม่ยอมให้จิตดวงนี้คลาดจากอภิญญาพระสมบัติเพื่อประโยชน์ของมหาชนทั่วไปตามที่พระพุทธเจ้าทรงสัง่งจํำให้ดีนะนี่เรื่องเล่าให้ฟังถ้าชอบใจก็ไปปฏิบัติได้ไม่ชอบใจก็แล้วไปนี่ยไม่ได้ว่าอะไรใครทำไมตตามอธิญาสายของตัวนัน่นละดีชอบใจตอนไหนทำตอนนั้นนี่เป็นเรื่องเล่าให้ฟังแต่ละบ,บคุคคล นี้ท่านบันทึกต่อไปว่าวันที่ที่ยีกรกฎาคม2506วันนี้เวลา19บเนาฬกานอนฟังเทศทางวิทยุจิตยังเข้าถึงฌานที่สุดของฌานที่เถึงได้ท่านยอ่อๆไปตนเองแล้วก็ตอนต่านบอกว่าตอนเช้า ฝ่ายวิปัสสนาญาณได้ผลดีมากเป็นนั้นว่าคืนนั้นท่านทำเกือบทั้งคืน <c oughs> <c oughs> เมื่อเข้าจิตฟังวิทยุพระเทศเนี่ยฟังเทศจากวิทยุแต่ว่าแทนที่ท่านจะไปสนใจกับคำว่าทำเทศท่านก็กลับไปสนใจกับฌานสมาบัติของท่านมันก็เปลินไป ถึงใกล้รุง่งพอใกล้รุง่งรู้สึกตัวชาญถอยลงมาเคยจับวิปัสสนาญาณเพราะกำลังสมถะมันมีผลมากวิปัสสนาญาณมันก็มีผลมหาศาลท่านบอกว่าวันนี้ได้พบหญิงโอ้โหตอนเช้าคุณผู้หญิงสาวสาวมากันบานเลยแต่งตัวกันสวยๆเยอะแยะหมด แต่ว่าพอเธอก้าวขึ้นบริเวณสถานที่อยู่ใจมันก็แยกเธอทั้งหมดออกเป็นธาตุสี่พอเห็นหน้าปับ๊บใจมันก็จับเห็นเธอเป็นธาตุสี่ไปซะแล้วจากธาตุสี่แยกออกไปการสามนิบสองจากการสามนิสองเป็นาศเปสัญญาเห็นเหมือนกับผีเน่าในป่าจะรักทำเกยอ,อยังไงได้ <c oughs> เป็นอันว่าการอารมณ์รักเขาสาวมันก็เลยไม่มีถ้าสาาสาวพวกนี้แกตั้งใจจะมาขายแล้วก็เจงไม่เคยซื้อแน่ดวงตาแกก็ไม่ซื้อนี่ท่านพูดทึงนไว้อย่างนี้ก็ว่าตามท่านไปเพื่อเป็นการสนดับบรรมดาทนานหลายฟังไว้ก็มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็เลยฟังเสียก็ได้จะิดมวิปัสสนาไปหมดเรื่อง ท่านบันทึกต่อไปว่าวันที่ยีย่สบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกเวลา,ชาวเช้าข้าพิญญาพระสมมาบัติท่านบอกแล้วนี่ท่านบอกท่านไม่เลิกแน่ไอ้เรื่องภอิญญาพระสมาบัติไม่ยอมถอนตัวเด็ดขาดว่ามันทั้งกลางวันและกลางคืนท่านบอกขนาดนี้ได้ผลดีมากอารมณ์แห่งพระนิพพานกำลังอะไรล่ะ ให้พวกเขียนมากำลักเข้าไปให้กำลังต่อต้านอารมณ์กระแสกิเลสจิตรักพระนิพัน์กิเลสมางอย่างมันพุ่งเข้ามาก็เป,เป็นการเตือนว่าน,นี่อย่าเพิ่งไปเลยเพื่อนหน่อยเทาสาวสวย,สวยรวยมีเยอะแหมหน้าตากระจุมกระจิมผิวเนื้อนุ่มนิ่มมันน่ารัก อย่าเพิ่มไปนี่พันอย่าไปเลยเพื่อนมีเมียก่อนดีกว่าในกิเลสมองตัวก็บอกว่านี่เพื่อนเราจะไปทําไมแลยทรัพย์สินของเรามีเยอะแยะไปโอ้โหใหญ่โตโมโหราะเจ้าสักกี่้อยล้านก็นได้ถ้าว่าทําอย่างนี้แล้วไอ้นี่กิเลตัวปรีก็บอก<ม>นี่นี่น,นี่รู้ไหมไอ้เจ้าเม่งคณะนี้มันไปกาศตัวเป็นศัตรูกับเจ้า ทำลายมันใชก่อนที่จะรีบไปนิพพานทำไหมเรื่องนิพพานเป็นเรื่องเล็กๆของเด็กๆไปมาอะไราคนได้นี่กิเลสมันสอนแต่ถ้าว่าอารมณ์ปรารถนานิพพานก็ตัดมันไปบอกเธอเลี่ยงไปซช่ไปเสพนอย่ามายุ่งเจ้าตัวร้ายเราเกลียดเจ้าเรามีความรู้สึกว่าเจ้านี่คล้ายๆก,กับว่าศพเน่าที่เราไม่พึงต้องการ เมื่อเจ้ากิเลสมันว่างไปจากบาปราจากไปอารมณ์ไม่ได้พานก็แจ่มใสทําไปจนทั้งมีความรู้สึกสบายถอนอารมณ์มานิดหน่อยเข้ามาตั้งอยู่ในปฐมฌานเวลานั้นเจ้ายงตัวสําคัญมันย่องมาตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้รู้สึกคันๆเอาเมื่อไปโลกเข้าเจ้ายูงมันตายไปหนึ่งตัวนึกเสียใจเอ๊ะ วันนี้มันเรามันเลวไปใช้แล้วนี่ทําไมนี่จะไมาไปทําให้ยุงมันตายแต่ความจริงเจตนาไม่มีเขาว่าใจเสียมาน,นั่งคิดในใจว่านี่พระโสดาบันเนี่ยเขาไม่ทํากันอย่างนี้นะก็ะคุณนะพระโสดาบันเขาไม่ยุง่งแม้แต่ยุ่งกับมดไอ้นี่เจ้าไปฆ่ายุงตายจะเป็นพระโสดาบันเขาได้ยังไง เมื่อตัดสินกําลังใจว่านี่เรามันเลวมากเสร็จแล้วนี่เอาแก่ตัวกันใหม่วันนี้ไม่เลิกมันละล่อมาให้ตายไปทั้งวันถ้าว่าไม่มีใครมารบกวนว่างแขกไม่ได้แต่วนะ่าดะเวลามีแขกมาท้าก็จับอริยสัจในทุกขอริยรสัจมาสุปสัญญามาั่งท้าก็จับอนิจจังทุกขงหน้าตาว่ากันเรื่อยไปไม่ให้มันติดท่านก็เล่าให้ฟังต่อไปว่าเนี่ยบัทึกของท่านนาะไม่ใช่นางเรา เ่าบอกว่าจับอภิญญาพระสมาบัติต่อไปปั๊บเดียวอารมใจเป็นสุขดิ่งทิ้งจุดจบก็ได้พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าท่าขยันและสนใจอย่างนี้ภายในบรรษานี้จะได้ เป็นผู้ไม่เสื่อมลงหมายถึงว่าจะมีจะได้อริยผลจะไม่ดีท่านบอกว่านี่ถ้าขายันอย่างนี้นะภายในวรสานี้จะเป็นผู้จะไม่มีทางเสื่อมลงคาว่าไม่เสื่อมลงนี่ต้องหมายความวาตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปท่านมาทึกว่ามันน่าแปลกใจที่เรายิ่งจะหนี ให้มันไกลไอ้เจ้าเาสาวมันก็มากันมากเข้าทุกทีท่านบันทึกว่าโอ้นี่มันมันชอบรักเรานี่แปลกจริงๆฮะท่านเขียนว่าอย่างนั้นนะนี่เราอายุสี่สิบเจ็ดปีแกจะตายหงแล้วนี่ยังไงเนี่ยไอ้เจ้าเด็กเด็กเขาสาวอายุสิบเจ็ดสิบแปดยี่สิบสเศษ ดันมาปองรักคนแก่นี่มันจะหวังอะไรของมันนะมันแปลกจริงๆคนระยำนมนมทุ่มเทไปไม่รักดันมารักคนแก่แต่ความจริงไอ้การรักแบบนี้เขาไม่รักจริงนะกิเลสมันกิเลสมันสอนมาถ้าว่าท่าหนหลายปฏิบัติแล้วก็ถ้าเข้าทั้งเขตนี้จําไม่ได้นะว่าคนที่มาสแสดงความรักมาขออยากจะรักอยากจะแต่งการด้วยนะอย่าไปเชื่อ เออนั่นมันเป็นอารมณ์ของกิเลสท,ที่มันเข้ามาปูกพันหมายความว่ามันเสี่ยมสอนคนนั้นใจเขาไม่มาในความจริงใจกิเลสมันดันมาชั่วคราวท่านบันทึกว่าไอ้เจ้าเด็กนี่มีความรู้โมหะบ้างอาชีวะสั้นสูงมั่งได้ปริยามั่งมันน่าจะหาหนุ่มๆเป็นผัวนั่นดันเสือมมารักรักแกจะมีหวังนี่นูไม่มีทาง เองมันเป็นกิเลสสมานิยนุ้นเยเองอดเธอฉันขอลาแล้วคือชื่อว่าความเกิดไม่พึงปรารถนาทําไมฉันยังต้องการไปแต่งงานกับเธออีกแต่งหรือไม่แต่งบรรดาท่านหลายดูเวลามันหมดเสร็จแล้วยังไม่ก็ไม่ต้องแต่งกันทีท่านไม่แต่งกันแน่เป็นอันว่าบรรดาท่านหลายได้สดับเรื่องนี้แล้วก็ถือว่าฟังไว้เป็นเนติคือเป็นแบบแผนเท่านั้น ส่วนการปฏิบัติของทุกท่านให้เป็นไปตามอธิยาัยที่ท่านครองแล้วท่านพอใจอย่างไรปฏิบัติอย่างนั้นอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลามองไปเลยครึ่งนาทีต่อที่นี้ไปขอท่านหลายจงตั้งใจรวบรวมกำลังใจถ้าท่านเป็นผู้ใหม่ก็ใช้อนาปานุสติกมามฐานคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก เวลาให้ใจเข้าในวัวพุธเวลาให้ใจออกในวัาโทขนาดใดที่อารมณ์จิตยังมีความเขาคิดอยู่อย่างนี้ก็ชื่อว่าท่านเป็นผู้มีสมาธิหรือมีฌานสาหรับท่านหลายที่มีอาการคล่องแล้วจากนั้นค่อยปฏิบัติตามมัธยายัใสในทิยาบทสี่จะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ตามมัธยาศัยจเงกว่าท่านเห็นว่าเวลานั้นสมควรสาหรับท่านสวัสดี